สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้จะนำลาวสตาร์และก็พัฒนานำมาฝากทุกท่านนะคะ เป็นแค่การคำนวณเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนของรัฐบาลของแต่ละประเทศนะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปเว้ยทำสวนมาแล้วเหนื่อยค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า สูตร My Love เป็นยังไงบ้างวันนี้นะคะ วันนี้ลาวสตาร์เข้าตัวเด่นเจ็ดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ออกเจ็ดสองนะคะอุ้ยเนาะเลขนี้ก็ดี อ่ะ เห็นไหมคะ เข้าตัวเด่นเจ็ดในสูตรมีเจ็ดสองนะคะ แต่จับให้ไม่ได้เนาะเป็นเจ็ดสองสามสองเจ็ดห้าข้ามไปตัวหนึ่งนะคะโอ้ยมาเป็นสี่เนาะโอ้ยเป็นสามเป็นหาให้เนกระบอเนาะพี่น้องอ่ะมาดูพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ให้เด่นหกสี่นะคะ จับคู่หกสี่หกเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหกสี่ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์เก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหกสี่หกเก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เจ็ดเด่นหกสี่นะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคนสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ พิจารณาให้มากๆนะคะ ก่อนการลงทุนเนาะช่องยูมารุมฮักนะยูไม่มียานใดๆนะคะ ไม่อาจอย่างรู้อนาคตเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะของเมื่อวานวันที่ยี่สิบหกเนาะตัวเด่นหลุดนะคะ แต่เข้าตัวเจาะสี่หกนะคะ อันนี้ใครเจาะตามก็จะได้เนาะก็ถือว่าเข้านะเพราะเจาะแตกอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราพัฒนาให้เด่นหกศูนย์หกสองศูนย์สองเจ็ดห้าเจ็ดสามห้าสามสองหกศูนย์เจ็ดหกสองห้าศูนย์สองสามเจ็ดห้าหกเจ็ดสามศูนย์ห้าสาม เจ็ดสองหกศูนย์ หกสามเจ็ดห้า สามห้าศูนย์สอง เด่นหกศูนย์นะคะ ถ้าเป็นเบิ้ลก็จะเป็นหกหกศูนย์ศูนย์ สองสองประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ก็ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ติดเบิ้ลตามเลขที่ให้นะคะ ก็คือมีศูนย์มีสองมีสามมีห้ามีหกมีเจ็ดนั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้า ขอให้สูตรช่องยูมารุมฮักนะUเข้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าก็จะเป็นของฮานอยแล้วก็มาเลนะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ